ครับเมื่อกี้นี้นะครับ นี่ให้ดูเสื้อสูบด้วยนะครับ เสื้อสูบ คันวีโก้เนี่ยเขาเน้นประหยัดนะครับ นี่คันนี้นะครับเสื้อสูบวีโก้ผมเลยต้องปะไอ้ คว้านเอานะครับ แบบนี้นะครับ นี่เขาเรียกรอยคว้านนะครับ อย่างนี้เน้นประหยัดนะครับ ใช้งานได้ไหมก็ใช้ได้ แต่ก็ไม่ดี เท่าที่ควรเหมือนตีปอกนะครับ ส่วนที่แม็กนะครับเขาเน้นดีนะครับ เห็นไหมครับ ผมตีปอกมานะครับ เป็นลูกเดิม standard เห็นไหมครับ ดูรอยที่นิ้วชี้ผมนะครับ จะเป็นรอยปอกเห็นไหมครับ นี่นะครับ ดูนะครับนี่ความแตกต่างนี่รถตีปอกกับรถคว้านนะครับ แตกต่างกันชัดเจนนะครับ ผมทำอะไรผมชัดเจนนะครับ แล้วก็ตามทุนตามงบลูกค้านะครับ ไม่บังคับนะครับ เราก็จะอธิบายตามที่เราทำนะครับ ฝาสูบก็จะใสนะครับ แบบนี้นะครับ เจียบ่าเจียวาวนะครับแล้วนี้เป็นฝาวิโก้ก็จะให้เขาตั้งนะครับ ลูกถ้วยมาจากโรงกลึงเลยนะครับ เพื่อความสบายใจนี่ครับดีแม็กก็จะใสฝานะครับ เจียวบ่าเจียวาวใหม่นะครับ ตั้งระยะใหม่เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ดูชัดๆนะครับ